สวัสดีครับ ปางช้างกมลาทีมงาน changhai Thailand ครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ต้องทำงานกันกลางสายฝนครับ แต่ท่ามกลางสายฝนที่บ้านเรานะครับ บรรยากาศหมอกเมฆ อีกบรรยากาศหนึ่งเหมือนเมืองเหนือเลยครับนะครับ มีหมอกมีเมฆ ผ่าน ภูเขา ผ่านทะเลนะครับ สวย บรรยากาศแบบนี้หา ชมยากนะครับในภาคใต้นะครับน้อยที่ครับปางช้างกมลาภูเก็ต แห่งหนึ่งครับที่มีบรรยากาศสวยๆงามๆแบบนี้ครับ เมื่อยามฝนพรำครับนะครับ สวยงามมากครับ การทำโปรแกรมนะครับก็เหมือนเดิมครับ ช้าง นิสัยดี ช้างคัดมาอย่างดีครับ ควานก็เลี้ยงไม่ยากลำบากเท่าไหร่ก็ได้มีโอกาสก็ได้เปิด กล้องขอกล้องจากลูกค้าเดินข้างล่างนะครับ ก็จะเก็บ วิถีชีวิต แบบนี้นะครับเสืบทอด ไปเรื่อยๆครับนะครับ การขี่ ปางอื่นยกเลิกนะครับเพราะว่าเป็นการทรมานทุกคน คิดไปตามโลกสวยว่าทรมานแต่ที่นี่ ไม่ได้ไม่ยกเลิกแน่นอนครับนะครับ เพราะว่า มันเป็นวิถีชีวิตของช้าง วิถีชีวิตของบรรพบุรุษนะครับ นะครับใครจะปลดโซ่ปลดตะขอก็ปลดไปครับแต่ปางช้างกมลา คำเดียว ว่าไม่ครับนะครับ ช้างทุกเชือกอ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง การดูแล take care อยู่ที่ควานครับนะครับไม่ได้อยู่ที่โซ่ไม่ดูไม่ได้อยู่ที่เหย่งเก้าอี้บนหลังช้างนะครับ ว่าทำให้ช้างทรมานว่าทำให้ช้างบาดเจ็บแต่อย่างใดทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับควานและวิธีการการเลี้ยงครับนะครับไอ้ส่วนที่ปลดโซ่ปลดตะขอปลดเยงอ่ะคือการดราม่าครับใครจะดราม่าก็ดราม่าไปครับแต่พวกเราไม่เล่นด้วยครับนะครับ เพราะทุกวันนี้ช้างก็ สุขภาพ อ้วนท้วนสมบูรณ์มีความสุขดีพออยู่แล้วครับดีกว่าไปขังคอกแล้วก็ปล่อยให้ช้างมันชนกันนะครับแล้วก็ช้างบาดเจ็บขาหัก คอหักนะครับ พิการไปตลอดชีวิตครับนะครับแล้วก็ช้างไล่ควานช้างทำควานนะครับควานก็ไม่มีปัญญาที่จะ ป้องกันที่จะยับยั้งช้างได้นะครับนะครับ มันคือเรื่องจริงครับของจริงครับช่อง changhai Channel คือบอกแล้วว่ามันเป็น เรื่องจริงๆที่เกี่ยวกับการเลี้ยงช้างเพราะชีวิตพวกเรามามาเติบโตกับการเลี้ยงช้างตั้งแต่เด็กครับนะครับ อยู่กับพ่ออยู่กับคนเฒ่าอยู่กับคนแก่สอนวิธีการเลี้ยงช้างวิธีการป้องกันวิธีวิธีการ เลี้ยงช้างรักษาช้างครับไม่ใช่ พวกโลกสวยครับนะครับ ฝนตกพรำๆครับบรรยากาศดีมากครับ หมอกเมฆบังภูเขาครับ นะครับ ก็กำลังเซต เอ ที วี ครับฝ่ายแผนกซ่อมก็ซ่อมไปครับโอ้ส่วนตัวแล้วครับ นี่ครับ ผู้จัดการปางช้างกำมลาครับ <laughs> ไม่รอครับแต่คุณภาพกล้าท้าครับ <laughs> เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปทีวีต่อใช่ไหม บรรยากาศกำลังดีครับฝน ปล่อยๆนิดหน่อยนะครับดูครับ การเก็บภาพ ความ หลัง จากนั่งช้างครับนะครับ ที่อื่นเราไม่รู้ครับแต่ที่นี่ครับดูครับช้างของเราแต่ละเชือกครับ สามผมจะบอกว่าถ้าเกิดว่าผมดราม่านะครับปลดตะขอไปทำปลดโซ่ปลดตะขอปลดเยงนะครับไปทำโลกสวยนะครับตังผมใส่กระสอบครับเงินผมใส่กระสอบครับนะครับ เงินผมใส่กระสอบแน่ครับช้างผมแต่ละเชือกผมมั่นใจครับว่าช้างผมดีพอครับแต่ผมไม่ทำครับเพราะว่ามันไม่ใช่ความจริงครับนะครับหลอกลวงโลกหลอกลวงแขกครับหลอกลวงนักท่องเที่ยวครับนะครับ เงินที่ได้มามัน ไม่ใช่ได้มาด้วยใจที่ว่าเราได้มาด้วยความภาคภูมิใจจริงๆผมเลยไม่ทำครับดูครับเห็นไหมครับ เหย่งตั้งบนอะไรยังไงครับแต่ลูกค้า เนี่ยครับ ผมสามารถพูดได้นะครับว่าช้างอ่ะไม่ได้ใช้โซ่ไม่ได้ไม่ได้ใช้ตะขอเลี้ยงมือเปล่าจับมือเปล่าครับดูควานครับยืนครับเห็นไหมครับ นะครับ หลอกลวงโลกหลอกลวงโลกได้ดราม่าได้ครับแล้วก็ตังได้ใส่กระสอบครับแต่ผมเลือกที่จะอยู่แบบชีวิต แบบนี้ครับเพราะว่าคนที่สอนเราเลี้ยงช้างมาก็คือบรรพบุรุษครับนะครับคนเฒ่าคนแก่ครับไม่ใช่โลกสวยนะครับไม่ใช่ชาวต่างชาตินะครับชาวต่างชาติมามีหน้าที่แค่มาเชยชมมาดูแล มาดูมาให้บริการนะครับ ช้างซึ่งเป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศไทยเท่านั้นนะครับไม่ได้มาเจ้ากี้เจ้าการแล้วก็มามามาเป็นเจ้าของธุรกิจควบคุมช้างของพวกเรานะครับอยากฝากไว้คิดครับสวัสดีครับ changhai Channel ครับอีกบรรยากาศหนึ่งของปางช้างกำมะลาครับ สวัสดีครับ
Changhai Channel.